เป็นที่น่าสนใจนะครับว่าวันนี้เราจะเพิ่มคุณค่าสร้างมูลค่าให้เกิดขึ้นกับงานตัดเลเซอร์ของเรายังไงบ้าง หลายครั้งเราจะเห็นว่าเวลาตัดงานเลเซอร์นะครับ1นาที เราจะมีการแข่งด้านราคาเยอะมาก เมื่อก่อนเราแข่งกันนาทีละ 40 บาทด้วย CO2 เลเซอร์วันนี้พอมีเทคโนโลยีเลเซอร์ที่เป็นไฟเบอร์นะครับทำให้ต้นทุนในการตัดนั้นลดเหลือนาทีละ 10 หรือ 15 บาท คนจีนได้ยินว่าเราได้ถึงตัดได้ถึง 10 หรือ 15 บาทเขาตกใจมากเพราะว่าที่บ้านเขาตัดแค่นาทีละ 5 บาท และนั่นแน่นอนครับว่าในอนาคตราคาค่าตัดเลเซอร์ต่อนาทีจะต้องลดลงอาจจะเหลือ 5 บาทก็ได้ แนวทางของการเพิ่มมูลค่าที่หนีจากการแข่งขันด้านราคาของการตัดเลเซอร์นั้นเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ วงธนาวุฒิ pcb-bangkok นะครับเรามี solution มานำเสนอให้คุณตัดเลเซอร์เพิ่มมูลค่าได้ด้วยเครื่อง deburrer จาก LANUSS เครื่อง deburrer นี้มีความสำคัญในการตัดเลเซอร์มากครับ ในกรณีที่เราตัดเลเซอร์จะมี dross เกิดขึ้นที่ด้านใต้ของวัสดุ ซึ่งเป็นครีบคม บางทีเราตัดอลูมิเนียมเลี่ยงไม่ได้ครับ มี dross ครับ บางทีตัดสแตนเลสที่ใช้ไนโตรเจนที่แรงดันไม่ถึงก็มี dross เหมือนกันครับ การตัดเหล็กในบางวาระก็มี splatter เกิดขึ้นจากการตัดเช่นกันครับ เหล่านี้เป็นงานตัดที่ไร้คุณภาพ และทำให้ราคาของคุณนั้นอยู่เตี้ยติดดิน ถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้งานตัดเลเซอร์ของคุณมีคุณภาพมากขึ้นนะครับ และสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นกับลูกค้าของคุณที่ตัดเลเซอร์ที่ใช้เครื่องของคุณอยู่นั้น คุณมีโอกาสครับ โดยการใช้ deburrer ครับ เครื่องตัดเลเซอร์นะครับ เวลาตัดแล้วจะมีความคมในลักษณะแบบเป็นเหลี่ยมอย่างนี้เลยนะฮะ เราเรียกว่า right angular ครับ ไอ้คมตรงนี้แหละครับ มันคือคมที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายกับคนที่ใช้งานกับชิ้นงานที่อยู่รอบข้าง หรือแม้กระทั่งเวลานำไปทำสี ไม่ว่าจะเป็น powder coat นะครับ หรือสีประเภทใดก็ตาม epoxy ประเภทใดก็ตาม ความคมจะทำให้สีแตกง่ายครับ แต่ถ้าเกิดว่า มุมตรงนี้นะครับถูก chamfer ครับทำให้มันโค้งและมนลงไปด้วยเครื่อง deburring และ chamfering ที่อยู่ในเครื่องของ LANUSS รุ่น LSP 800 ตัวนี้นะครับ จะทำให้งานตัดเลเซอร์ของคุณนั้นออกมาสวยเรียบเนียน แล้วก็จับแล้วผลิตภัณฑ์จะกลายเป็นผลิตภัณฑ์อารมณ์ดีขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่าเทคโนโลยีข้างในของ LANUSS ที่ทำให้ LANUSS กลายเป็นเครื่อง deburring อันดับหนึ่งของประเทศจีนนั้นมีอะไรบ้าง เชิญชมครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูความลับที่อยู่ในเครื่อง LANUSS Deburring LSP 800 กันครับ ถ้าถามว่าความละเอียดในการขัดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกของ Sandbelt หรือว่า Rotary Brush ทั้งคู่นะครับ สามารถปรับได้ความละเอียดครั้งละต่ำสุดคือ 100 ไมครอนนะครับ ฉะนั้นถ้างานของคุณมาแล้วต้องการให้ผิวถูก scratch เบาๆ บางๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจบผิวแบบ number 4 finish นะครับ หรือว่ามีลักษณะเป็น hairline นะครับ ก็สามารถปรับได้ด้วยความสูงในระยะขั้นต่ำ 100 ไมครอน หรือ 0.1 มิลลิเมตรเท่านั้น ถือว่าเป็นการปรับที่ละเอียดมาก จะทำให้ผิวงานสามารถคัดเลือกความละเอียดได้อย่างลงตัวและเหมาะสมครับ มาดูใกล้ๆแล้วจะเห็นว่าอะไรคือโอกาสของการเพิ่มมูลค่าในการตัดเลเซอร์ให้กับทุกชิ้นงานของคุณ ในเครื่อง Deburring นี้มี solution 2 ชุดนะครับ ใน 2 ชุดนี้สามารถแยกเป็น solution ย่อยได้อีกมากมายนะครับ แต่ว่าเราจะอธิบายเพียงแค่ 2 ชุดสั้นๆ ตอนนี้ก่อน คือชุดที่1นะครับ คือชุด sand belt ที่เป็นผ้าทรายนะครับ ผ้าทรายหมุนด้วยรอบที่มีความจัดสูงนะครับ สามารถปรับรอบได้ ตอนนี้เราใช้ผ้าทรายที่มีความละเอียด grit number 180 นะครับสำหรับงานละเอียด เมื่อตัดมาด้วยเลเซอร์ก็ใช้ grit ที่ละเอียดขึ้นนะครับ ใน grit ละเอียดนี้นะครับ เราจะสามารถลบครีบ burr ที่เป็นครีบที่ตั้งขึ้นมานะครับ ซึ่งอยู่ด้านใต้ของงานตัดเลเซอร์ทำให้ครีบที่ burr ตั้งอยู่นั้นหมอบลงครับ แต่ความคมของขอบงานยังคงอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าชุดนี้สามารถลบครีบลงได้นะครับ ชุดที่2เนี่ยเราเรียกว่าชุด Rotary Sand Brush ชุดนี้มีการหมุนรอบตัวนะครับ แล้วก็มีการทำ rotation ของลูกผ้าทรายทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน ฉะนั้นเป็นการหมุนแบบ 2 มิติ เพื่อทำให้ขอบที่มีความคมอยู่ตรงนี้นะครับ ลบคมลง และทำให้โอกาสของการเกิดอุบัติเหตุบาดหรือว่าการทำสีนะครับ ก็จะมีคุณภาพขึ้น อุบัติเหตุน้อยลงนะครับ นั่นคือการเพิ่มคุณค่าให้กับการตัดเลเซอร์ทุกชิ้นงานของคุณได้ด้วยเครื่อง LANUSS LSP 800 เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเทคนิคการควบคุมนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งกัน ตอนนี้เรามาดูว่าชุดควบคุมนะครับทำงานง่ายสะดวก และทำให้คุณสามารถคัดเลือกคุณภาพของชิ้นงานได้มากหรือน้อย ให้เวลาสั้นหรือเวลาช้าทำได้โดยชุดมอนิเตอร์ตัวนี้ครับ นี่คือมอนิเตอร์ขนาด 20 นิ้ว เป็น HMI ที่ออกแบบมาเพื่อให้คุณควบคุมทุกมอเตอร์ที่ทำงานได้ ไม่ว่าจะเป็นชุด Sand Belt นะครับที่อยู่ตรงนี้ หรือชุด Rotary Brush ที่อยู่ตรงนี้ วิธีการทำงานและการควบคุมนั้นง่ายมากครับ ไม่มีอะไรที่ยากแล้วก็สามารถเรียนรู้ได้ภายในเพียงแค่ไม่เกิน 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ เราควบคุมตั้งแต่ vacuum นะครับชุดดูดนะครับ คือสูญญากาศที่ควบคุมการดูดงานตั้งแต่ตรง conveyor belt ตัวนี้นะครับ conveyor belt ตัวนี้รองรับชิ้นงานได้เล็กสุดประมาณ 50 คูณ 50 มิลลิเมตรสามารถป้อนชิ้นงานและควบคุมความเร็วได้จากชุดมอนิเตอร์ด้านใน ในส่วนระบบการควบคุมที่เป็นชุดไฟฟ้า เราก็ใช้ระบบควบคุมที่มีคุณภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวชุดอินเวอร์เตอร์และชุด magnetic ไฟฟ้าจาก Schneider ชุด Servo Drive จาก Inovance และชุด PLC ของ Siemens โดยคุณภาพของการทำงานของเครื่อง LANUSS นี่คือเครื่อง Deburring ที่มีอุปกรณ์ภายในทั้งหมดครบชุดระดับโลก แม้กระทั่งตัวชุดมอเตอร์ vacuum pump ก็เป็นมอเตอร์ vacuum จากเยอรมัน เมื่อเราสามารถควบคุมความเร็วได้นะครับ เราจะรู้ว่าเราต้องการให้งานนั้นแช่อยู่กับชุด Sand Brush หรือแช่อยู่กับชุดโรตารี่นานเท่าไหร่นะครับ นั่นคือเทคนิคของแต่ละคนและแต่ละงานที่ขึ้นอยู่กับเรื่องของคุณภาพ เมื่อเราควบคุม vacuum motor ได้ควบคุม speed ของ conveyor ได้นะครับ ควบคุมรอบในการหมุนของแต่ละมอเตอร์ของแต่ละตัวได้ เราจะสามารถทำให้งานที่ขัดออกมานั้นมีคุณภาพนะครับ และทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถส่งมอบงานที่ดีสู่ปลายทางของเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นการส่งมอบไปทำสี การนำไปทำงานประกอบ หรือทำงานอื่น ๆ ประเภทใดก็ตาม นี่คือโอกาสของการเพิ่มคุณค่าให้กับเครื่องตัดเลเซอร์ของคุณนะครับ ด้วยการตัดงานคุณภาพ และผ่านระบบ deburring และ chamfering สิ่งที่น่าสนใจสำหรับเครื่องของ Lanuss ตัวนี้นะครับ นั่นคือเรื่องของประสิทธิภาพในการทำงานที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งของประเทศจีนนะครับ แล้วก็ขายดีที่สุดนะครับ นี่คือแบรนด์ที่ทำมาตั้งแต่ดั้งเดิมจากประเทศจีนนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่อยู่ยาวนานที่สุดตอนนี้โรงงานเติบโตมาก เราได้รับเกียรติให้เป็นตัวแทนในการขายนะครับ และวันนี้ก็มีหลาย ๆ โรงงานที่ให้การสนับสนุนเรานะครับ ก็จะเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับ automotive part นะครับ เกี่ยวกับชิ้นส่วน เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ในตู้ vending machine นะครับ และอุปกรณ์อื่น ๆ มากมายนะครับที่จำเป็นต้องนำไปทำสี powder coat นะครับ รับรองได้เลยว่าคุณจะใช้แล้วติดใจนะครับ และนี่ก็คือวิธีการช่วยให้ลูกค้าเพิ่มคุณค่าในการตัดนะครับ สร้างมูลค่าให้เกิดขึ้นกับการทำงานด้วย deburring และ chamfering machine LANUSS LSP 800 จาก pcb-bangkok by Wongtanawoot ครับ Sheet Metal Solution Center ยินดีรับใช้ทุกคนครับ